อันนี้มันคือเส้นอะไรเนี่ยพี่เสน่ห์เสน
เขาเรียก สวนตะไคร้
สวนตะไคร้
อะไรยังไงครับก๋วยเตี๋ยวตำนานก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว ตำนานก๋วยเตี๋ยว
สองป้า สองป้าหนึ่งเจ๊เหรอ
สองป้าหนึ่งเจ๊แต่วันนี้ขอป้าเดียวก่อนป้าเนี่ยเป็นน่าจะป้าเดียวที่ได้มิชลินอ่ะ
turn เหรอ turn ขึ้นไปแล้ว turn
turn ขึ้น
พี่
ขึ้นไปแล้ว
ไปเราเลยไม่อยากไปจัดหมวดหมู่ลงไปกับจอมยุทธอื่นอะไรเงี้ย
เอางี้ไหมเพราะงั้นวันนี้ขอป้าเดียวเลยได้ไหม
ได้ก็พี่ว่าอะไรรู้ป่ะถ้า
ไม่งั้นมันจะดูลำเอียงไปหน่อยป่ะ
มันจะดูลำเอียงเพราะว่าเขามีรางวัลบางอย่างไปค้ำไว้ไงใช่
อ่า
ถึงเราถ่ายรวมอะแต่ว่าความเป็นรางวัลและตำนานของป้าเขาอะ
ป่ะ
เขาก็
มันจะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเรา
เอียงจะดูเอียง
รีวิวเอียงได้เอาไหม
ดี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 
แล้วเดี๋ยวป้าอื่นๆเนี่ยเราค่อยมาแนะนำ
ใช่
อีกรอบหนึ่งผมว่าน่าสนใจ
อันนี้คือตำนานเขาชื่อป้าเปลว
ป้า
ก็
ป้า
เปลที่เราเห็นในก
แฟรนไชส์
ใช่
ทมเนี่ย
เยอะ
ในกรุงเทพนี่แหละ หารู้ไหมว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ
original ของเขาอ่ะอยู่ในเมืองนี้
อยู่ในเมืองนี้
อยู่ในนครปฐมซึ่งป้าขายมานานมากแล้วก็ร้านป้าก็ไม่ใช่ร้านแบบว่าตึกแถวอาคารพาณิชย์
ๆอืม
พี่เชื่อป่ะ
เป็นจีนนู่นนี่
ว่าผมอ่ะคิดว่าเขาอ่ะเป็นตึกแถวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเว้ย
ไม่ใช่
ที่เขาไปเปิดแบบเป็นแฟรนไชส์แล้วดังมาก
เนี่ยแล้วดูดิ คนมาจากแยกเนี่ยถ้าไม่ใช่คนพื้นถิ่นนะเราไม่ได้ปักหมุดมานะ
ดูเลย
ก็ต้องไปตามเส้น
เนี่ย
เนี่ยแล้วแมปมันไม่ทันอ่ะมันไปนู่นแล้ว
เหลือง
อ๋อเหรอ
เนี่ยเรามันต้องหักอย่างนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปหักอีกทีนึงแล้วทางก็จะโค้งหมด
แล้วคือป้าเปลวเนี่ยเขาเปิดมานานมากๆแล้วถูกป่ะ
อุ้ยก็ต้องมีช่วงอายุชั่วอายุนึงอ่ะ
หก
นานนานเปลวนานอยู่แล้ว
ให้สัก 30-40 ปี
เอา40 ปีมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับ
มีแน่นอน
อ่า
แล้วดูทางเดี๋ยวใครจะคิดว่าได้มิชลิน
เนี่ยแล้วดูดิ
เนี่ย
<laughs> อยู่ในแบบ
ดู
นี่พี่พยายามพามาทางที่
ใช่สุดแล้ว ง่ายสุด
วันนี้เอาง่ายสุดเนี่ยคือง่ายสุดใช่ถ้าไปเข้าตรงประปาทางนู้นมันจะโค้งมันจะเยอะกว่านี้ไง
นี่ง่ายสุด อ่า
คือตำนานที่แบบไม่ว่าจะเปิดสาขาไหนป้าเปลวนี่แม่งคนเยอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วทำไมเขาถึง
พันนะ
turn ออกไปด้านนอก
เท่าที่พี่รู้นะเป็นลูกหลานหรืออะไรสักอย่างอ่ะเอา
อ่า
พาออกไป
ไปใช้พาออกไปเป็นเจนใหม่
อืม
เรียกอย่างนี้ดีกว่า
เจนใหม่เพราะว่าเขามีรางวัลติดมือเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
มันดังมากอะ
เออแต่คือโอ้โห
เห็นป่ะ
ซอยมันเหมือนซอยแบบซ
ไม่ใช่อ่ะ
อยคนในอ่ะซอยคนในอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวพี่จะต้องจอดคืออะไรรู้ป่ะเนี่ยพอพี่ก็จำได้ว่ามันโค้งนี้แหละแต่ถ้าเราเลยไปเดี๋ยวก็ต้องไปกลับรถอีกขอดูก่อนเลยดีกว่า
อ่า
ทีนี้ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเราจะเลี้ยวขวาหรือเปล่าถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ขนาดคนพื้นถิ่นนะแล้วยิ่งบางทีอย่างเงี้ยยิ่งมากลางคืนด้วยโอมตายเลยตาย
จบเลย
อ่ะถูกด้วยเนี่ยขวา
เนี่ยขวานี้
ขวานี้
นี้ เห็นป่ะ
ไปอีกประมาณ2 นาทีอ๋อแล้วไปหักศอกอีกที
ใช่
ไปซ้ายอีก
แล้วดูดิ คือมันยังอยู่ในอำเภอเมืองนะเนี่ยเราวิ่งมาไม่ค่อยได้เจอรถเจออะไรเนี่ยมันอยู่ในรูแบบ
คือฐานลูกค้าของป้าเปลวในยุคที่ยังไม่ออกไปดังอ่ะคือคนท้องถิ่นอย่างเดียวเท่านั้น
ท้องถิ่นเลย ท้องถิ่นเลยใช่ใช่
แล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้วมั้ง
โอ้ตอนนี้เริ่มมีผู้คนเข้าไปค่อนข้างเยอะไอ้หลังจากเนี่ยการมาของมิชลินเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าอะไรรู้ป่ะมันไร้ก็ไร้ข้อกังขาจริงๆอ่ะ
อ่า อืม
ก็ต้องให้เขา
ผมไม่อยากรู้แค่อย่างเดียวเว้ยเพราะว่า ที่กรุงเทพอ่ะ
อืม
เขาจะออกรสหวานเลยแล้วเขาจะมีสั่งหวานน้อยด้วยพี่
มีอันนี้
ที่นี่มีป่ะ
มี
มีเหมือนกันใช่ป่ะเออใช่
วันนั้นผมจำได้ที่เรากินตรงร้านไอ้เป้อะ
ติด ติดหวานมาแน่นอน
มันหวานเผ็ด
หวานเผ็ดใช่ครับ
หวานเผ็ดใช่
หวานเผ็ด
อ๋อเคยไปกินแล้วใช่ป่ะแต่กินสาขาที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีสั่งหวานน้อย
อ๋อ
ทีนี้อยากรู้ว่าที่นี่มันมีหรือเปล่า
เนี่ยแล้วดูดิเนี่ยอย่างเงี้ยใครมันจะรู้ว่ามันมีมิชลินอยู่ในนี้
เนี่ยเหรอพี่
เออไปอีกนี่ไง
แต่มีคนมารอกินแล้วนะ
ใช่
นี่ป่ะพี่
ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเพิงเนี่ยเหรออ๋อเพิงนู้นเพิงนู้นพี่
เปิดป่ะ
เพิงนี้แหละนี่
นี่ข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยตู้เห็นตู้ไม้
นั่นไง
หน้าไอ้
ป่ะเนี่ย
นี่ไงตู้ไม้น่ะ
ตรงบอลใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ย
ครับผม
ลงก่อนเดี๋ยวพี่เอา
บี้หน่อยเดี๋ยวบี้ชิดนิดนึง
ซ้ายชิดหน่อย ชิดนิดนึง
ได้ฮะเนี่ย
เยอะป่ะ
นี่เข้ามาอีกอะ
เฮ้ยเฮียเข้าไปเลยพี่
ต้องรีบไปเลยต้องรีบไป
เข้าไปนั่งเลยเข้านั่งเลยเข้านั่งเลยเข้านั่งเลย
นั่งแล้วเนี่ย
ต้องนั่งเลยคนมาละคนมาละ
ใช่คนเนี่ยเริ่มเข้ากันแล้ว
เขานั่งเลยป้าเปลวอยู่ปะ
ไม่แน่ใจป่ะไม่รับโอนเงินสดเท่านั้น
มีเหรอ
มี
ผมนั่งเงียบเก็บเลยว่ะเฮีย
เชี่ย
โอ้นั่งเงียบมากเลย
ป้าออกมาก่อนเลยนะ
เฮ้ยมึงต้องจดเลยพี่
เยอะ ใช่
จดหน้า
ต้องอย่าเพิ่งบุมบามก็ดูดิก็ยังเนี่ยมอยังไม่เปิดเลย
จบหน้า
จดข้างหน้าพี่เขาจดกันแล้ว จดเลยถูกป่ะครับ
คุณจดแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้
ได้ครับ
จ้าจดเลยครับจดเลยครับจดกันเลยจดกันเลยพี่จดกันเลย
โต๊ะอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโต๊ะอะไรครับ
นั่นโต๊ะอะไรครับ
เขามี11มีเบอร์ให้นั่นอ่ะที่มืออ่ะที่มือ
โอเคครับอ๋อที่
คิวอันนี้เป็นคิว
คิว
คิว
เป็นคิวเป็นคิว
อ๋อ11โอเค เล็กแห้งเส้นเล็กต้มยำ
เนี่ยพี่สั่งอะไรพวกผมเนี่ยรอตรวจอยู่ไม่เห็นเหรอ
บะหมี่แห้ง
พี่อ้นจ้องอยู่ให้เอ้ยเฮียแม่งเฮ้ยหน้าแม่งเปลี่ยนเว้ย
บะหมี่ต้มยำ ก็เกาเหลาต้มยำ
โอ้วันนี้ชุดเต็มมันชุดใหญ่เลยนี่
ชุดใหญ่
โอเคนะอันนี้คือหมดนะจบนะจบนะ
ต้องลองทั้งสองอย่าง หมดเลย จบเลยเอาลองทะเลอันนึงไหม
แล้วก็สั่งเขียนว่ารวมเขาก็จะใส่ทะเลด้วยหมูด้วย
อ๋อรวม อ๋อรวมไหม
มา
ผมไม่เอารวมนะ
สั่งแยกสั่งแม่งอีกอันนึงมา
เออ อีกอันนึงเลยทีเดียวเลยไม่ใช่ต้องเรามีโอกาสสั่งครั้งเดียวไง
ใช่ใช่ ใช่
<laughs> ดูคิวแล้ว
สั่งแม่งไปเลยพี่ยังไงก็ไม่หมดเชื่อผมดิ
มันมีแห้งมีต้มยำเดี๋ยวนะ
บะช่อเลยพี่
อ๋อเขาไม่ทำแยกพี่
อ๋อเขาไปทำเนี่ยโอเค
คือถ้าทำแยก
ข่าวล่าสุดคือป้าไปช่วยสาขาลูกสาวที่ห้วยขวาง
มันจะวุ่นวายเข้าไปอีก อ๋อเพิ่งเปิดใหม่
สาขาที่เราไปวะห้วยขวางนะ
ที่ห้วยขวาง
ใช่ไอ้เป้มันอยู่แถวนั้นแหละ
ไปช่วยสาขาลูกสาวแต่
ใช่
OG ป้าอยู่นี่
ใช่ใช่
แต่วันนี้ป้าไม่อยู่
ที่นี่ ป้าไปห้วยขวางนี่แล้วดูเลย
โคตรสุดตีน
มิชลิน2024 25 2 ปีซ้อนเลยอ่ะ
นี่มิชลิน2 ปีซ้อนล่าสุดครับนี่ ซ้อน3 ปีไม่ได้เลยพี่
ซ้อน3 ปีไม่ได้
ตอน3 ปีไม่ได้ตำรวจจับ
ใช่ เดี๋ยวนี้ซ้อน2 ปีก็ไม่ได้นะถ้าปี <laughs> สักอีกปีไม่ใส่หมวก
นี่เรากะเวลาดีแล้วเนี่ย
โหไม่งั้นพังเลยนะไม่งั้นพังเลยนะ
บิน พัง ไม่งั้น
ลูกค้าที่ไม่ทานหวานเขียนในบัตรคิวด้วยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยแต่เอาจริงนะ
อันนี้เขาจะเพิ่ม
เฮ้ย original
พี่ควรต้อง OG
OG OG
OG
คนนี้นี่เขาจะ
ติดหวานหน่อยๆคือราชบุรีนครปฐมติดหวานหน่อยๆ
ติดหวาน ร้านโป่งติดหวาน
ตอนนี้ยังไม่เริ่มทำนะยังไม่เริ่มสตาร์ทนะ
อันนี้ที่เราเลือกไว้อะสองเส้นบะหมี่เส้นเล็กเนี่ยทั้งแห้งทั้งน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
อย่างละชุดอย่างละชุดแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็น
ครับ
extra แล้วเป็นทีเด็ดของเขาคือคำว่าทะเลอันนั้นเราเป็นเกาเหลามาเลยเป็นทะเล
จบเลยทีเดียว
รวมมาเกาเหลาต้มยำทุกอย่างต้มยำหมด
ทีเดียวให้จบเลย
ต้มยำ
นะครับควรสั่งให้จบนะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละยกเว้นพวกเราอีกแล้ว
ใช่
นะครับ
แล้ว
<laughs> เพราะว่าร้านนี้ใครก็มา
<laughs> เนี่ยดูเหตุผลยังว่าตอนแรกที่เราคิดคอนเทนต์กันว่าเราจะรวบรวมก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแล้วเป็นแบบราชินี four queen ของแต่ว่าที่เนี่ยพี่ขอไว้ที่นึงคือถ้าแบบเหมือนกำลังเอาคริสติน่าอากีล่าแต่ไปปนกับส้มมาลี
ไม่ควรไม่ควรยังไม่ควร ใช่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 
วีไวโอเลต
ใช่
คนละ gen มันคนละ gen
โบกี้ไลออน
คนละ
คนละ gen
ใช่ปะ
เจนคนละเจน
คนละ gen
โบกี้ไลออนแล้วก็แต่ว่าพวกนี้เก่าเหมือนกันหมดนะแต่ว่า
เก๋าหมด
เนี่ย
แต่นี้ turn
มัน turn ไปแล้วไง
อันนี้คือแบบต้องยกเขาไว้หนึ่งก่อน
เลยแยกเขามา
แล้วเดี๋ยว ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมากวาดเกลี่ยจอมยุทธทั้งหมดว่าลาก
ใช่เราจะเกลี่ยจอมยุทธ เดี๋ยวจะทำแผนที่ให้เลย
คล้ายๆข้าวหมูแดง
ถูกจะทำแผนที่ให้เลยว่าลากก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะของที่เนี่ย
ผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้เราเปิดตำราก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำของนครปฐมเนี่ยด้วยสุดยอดที่ทุกคนรู้จักก่อน
เข้าใจยัง อืม อื
ทีเนี้ยทุกคนจะเข้าใจว่าเดี๋ยวเราถ้าหัวมันคือนี้แล้วรากเหง้าทั้งหมดที่มันมีตามมาเนี่ย
ม ใช่ใช่ตามมา
มันคือ แบบไหนวะ
ถูก
ผมว่าอันเนี้ยควรจะเก็ต
เพราะอย่างเนี้ยเขา turn ไปจนแบบเหมือนที่อ้นบอก turn จนเป็นมิชลินได้มิชลิน
อืม
จนมีสาขาในกรุงเทพจนมีแฟรนไชส์
ใช่ใช่ ใช่
ออกไปแล้วอะ
มันมีอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากถามพี่ว่าพี่สั่งสุกี้หรือเปล่า
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เปล่า
เฮีย แม่งเหมือนพลาดพอๆต้มยำนะไม่ได้สั่งสุกี้เอาวะ
เดี๋ยวไปเติม
ไอ้น้ำนั่นน่ะที่อยู่หน้าร้านส้มๆอ่ะคือน้ำสุกี้แล้วครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เย็นตาโฟน้ำสุกี้
ทำเหมือนก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหรอ
ที่แรกผมนึกว่าพริกต้มยำ
ป่ะมึงไปเอาขนมจีนปลาดุกก็ได้
เอาไหมขนมจีนปลาดุก
เขียนเลย
ผมเอา
จริงปะเอาขนมจีนเหรอ
ชอบ
ลุย
อันนี้บิน10ใช่ไหมครับ อ๋อ11บินผมเต็มโต๊ะ เปิดไปแล้วออกเดินทาง 11เมื่อกี้ครับที่เพิ่มสุกี้ไปหนึ่งด้วยครับป้า
เรียบอาวุธ
แดกครับ
เสือ
ถ้าถามพี่นะเป็นพี่พี่เปิดเล็กก่อน
ครับ
เปิดเล็กใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันติด
รู้บอกว่าเดี๋ยวพอทิ้งนานไม่ได้มันติด
อ๋อเปิดเล็กเลยพี่เปิดเลยเปิดเลย
อะไรเปิดเลย
วันนี้เราขอไม่นะ
ได้ผมไม่ได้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 ไม่มีปัญหา
ไม่ครับ
เปิดเล็กก่อนเลยพี่
ดูนะ ถั่วนี้ที่เขาบอกว่าคั่วเองใช่ไหม
นี่แหละพี่
นี่แหละ
คั่วเองทุกอย่างเรียกตำหยาบ
อ่ะ
เออตำหยาบๆหน่อย
เนี่ยเรามากันเป็นปีๆแล้ววันนี้เป็นวันที่พี่สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรผิดแปลกไป
ไม่มีถั่วงอกเขาไม่เอาถั่วงอกไม่เอาถั่วงอก
ครั้งนี้เป็นครั้งที่พี่ไม่พูดว่า
ไม่เอาถั่วงอกเนี่ย
ไม่เอาถั่วงอกนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเรารู้มืออยู่ว่าเราเคยมากินความเข้มข้นของเขาอะไม่ได้ถูกถั่วงอกมันบดบังหรือว่าอะไรเลยไง
ถูกต้องครับถูกต้องเฮ้ย แล้วมึงเห็นเส้นเล็กใช่ไหมมันใสวุ้นๆเลยว่ะผมว่าแม่
มันใส
เล็กใส
ง น่าจะนุ่ม
อืม
มา
สไตล์นุ่มแน่นอน
ขอพี่ก่อนนะ
ครับ
คุณเล่นก่อนเลยครับคุณหมอครับ
จานขึ้นไปได้เลยนะฮะ
คุณหมอยกจานขึ้นมาได้เลยนะนี่ไม่ยกครับไม่ยกนี่ เอ้ย เอ้ยยังไม่ทันเคี้ยวนะคุณหมอนะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คุณหมอโอเวอร์แล้วป่ะเนี่ย
มันว่า
นี่
เวอร์หรือเปล่าเนี่ยคุณหมอ
เอาหมูมีหลายอันนะขอชิ้นหนึ่งก่อนเลยนะ
พี่เป็นเหมือนผมป่ะผมจะไม่ตัดเลยเส้นเวลา
ใช่
อืม
ใหญ่แค่ไหนก็ได้ผมไม่ตัด
อือหือ
จานอ้น
พี่
คุกกี้
ครับพลาดได้ยังไงสุกี้แล้วป่ะนะ
จานอ้น
ไอ้เหี้ยพี่ต้องเอาว่ะ
มีข้อกังขาป่ะ
นุ่ม นุ่มนุ่ม
ใช่ป่ะ
หนึบหน่อยๆเหนียวนุ่มหนึบครับ
เหนียวนุ่มหนึบ แกนไม่ให้มีให้เห็น
ไม่มีครับ
แล้วไม่ขาดง่าย
ไม่มีครับ
ไฟแบ็ค
ไฟแบ็กสู้ฟัน
สู้ฟันครับสู้ฟัน
ไฟแบ็คครับ ขออีกครั้ง
เอาเลยครับ
ไม่มีปัญหา คุณพิสุทธิ์กบไปกับ
อ๋อ
บะช่อ นี่ ปลาช่อเรียกคุณเรียกปลาช่อ
หนึ่งชามเนี่ย วนได้ประมาณทีครึ่ง
ครับ ไม่ต้องปรุง
ต้องปรุง
ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ
ก็ได้
เอาได้
ไม่ต้องเนาะ
แต่ถ้าอยากได้เผ็ดเพิ่มใส่พริกเพิ่ม
เอาครับผม
แล้วเขาจะเป็นแบบเปรี้ยวหวาน เอาเปรี้ยวหวาน
เอาไว้
คุณ ถูกต้องเลยคุณหนุ่ม
บางทีพี่ชอบตักใส่ช้อนรู้ป่ะเพราะอะไร
ทำไมพี่
มันเอาถั่วเข้าไปด้วยได้ไง
อ๋อเขาจะกินถั่วด้วย โอ้
โคตร
โคตรโหด
โคตรโคตร
ถ้าอันนี้
เป็นพี่นะ อันนี้เดี๋ยวตามได้
ได้อันนี้เหรอ
อันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวมันอืด
เส้นเล็กมันมีเวลาของมัน
มันมีเวลาเรื่องมันมีเวลา
ใช่ครับผม เดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวราคาไหลเดี๋ยวราคาไหล
มันไหล
เส้นแม่งใสดีว่ะ
ไหล
ยัง
เออมันมีความเคลือบ
คือ
ถูกต้องครับ
ผมว่าเส้นแบบเนี้ยเราเคยเจอตามราชบุรีเนี่ยเขามีโรงเส้นเล็กที่แบบ
ไม่รู้ว่าเขาใช้แป้งแต่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ข้าวเจ้า
ถ้าเขาจะเป็นอีกแบบ ไม่ต้องปรุงครับ ได้เลย
อ่ะลองเส้นกันครับ
ได้หมด
อ่ะขอให้เลือกเนื้อสัตว์สักหนึ่งอย่าง <laughs> อันนี้เรารวมมาเลยนะครับทั้งทะเลทั้งหมู
ทำไมที่ผมบอกว่าผมไม่เอาทะเลตอนที่ผมสั่งทีแรกเพราะผมต้องการรสชาติของหมู
อ๋อ
โดยธรรมชาติของมัน
แต่ไม่มีผลขนาดนั้นครับไม่มีผลต่อรสชาติขนาดนั้น
แต่มีผล ต่อหัวใจ
อืม
ยังไง มา
อร่อยครับคุณหมอ นี่
ถ้าเวลาเจอความสนใจอ่ะเขาจะเป็นหน้าเขาจะ
ตัวถ่วงอะ
ใช่หน้าเขาจะคืออย่างนี้
คืออันเนี้ยหน้าเขาจะคือ เป็นขี้สงสัยอ่ะ
เขาคืนนี้เขาคืนนี้
ผมขอผมชิมน้ำแล้วผมจะจำได้
ได้อยู่ อ่า
น้ำอย่างเดียวก็จำได้รสชาติ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
หวาน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนี่ย
เหมือนปะ
ไม่เหมือน
ที่นี่จะดูพอดีกว่า
อันนี้คือน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ถูกต้อง
อ่า
จริงปะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำปรุงหนัก
พอดีกว่าอ่ะ เข้าใจ
ผมจำได้ว่าปรุงหนัก
ผมตรงนี้นะผมขอคลุกนี้
ได้
เฮ้ยนี่บะหมี่ไปบะหมี่แล้ว
โอ้โหแล้วมันเข้ากันไอ้หนู
ร้องเลยแหละ
ไอ้หนูเอ้ย
เมื่อกี้ผมเห็นข้างถุงเป็นบะหมี่แสงชัยหรือพรชัยอะไรเนี่ย
ที่นี่เหรอที่นี่ปะ
ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดู
น่าจะรับจากที่นี่แหละมั้งบะหมี่พรชัยอะไร บะหมี่ลุงพรชัย
คุณพรชัยฮะลุงหมา
โอ้เฮ้ย พิสูจน์เลยว่ามันไร้ข้อกังขาจริงไหม
โอ้ย
มันมีนี่ไว้เว้ยเส้นบางๆระหว่างน้ำก๋วยเตี๋ยวกับน้ำซุปอ่ะ มันจะมีผลกับก๋วยเตี๋ยว
เข้าใจ ยังไง
ที่นี่ผมให้เส้นเล็กครับ
นะ
เล็ก
ผมให้เส้นเล็ก เส้นเล็กดุดันมาก
อืม
เส้นเล็กพันกว่า
อืม
นะพี่ชอบบะหมี่เหรอ
อันนี้ก็ไม่ได้แพ้หรอกแต่ว่า แต่ความที่น้ำมันเข้าไปเส้นเล็กมันเข้าไปแบบ
อืม เข้าไปสวยกว่า
สวย
เข้าไปสวยกว่า
แต่บะหมี่ก็ไม่ได้ทิ้ง standard นะ
ไม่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 
รสชาติความเข้มข้นเหมือนเดิม
กูกินอะไรไปสักอย่างในชามเนี้ยแล้วกูคุ้นๆว่าเราเคยกินรสชาตินี้ใกล้เคียงแบบเนี้ย
แล้วแต่คนชอบ
ที่ไหนอะ
ทาง
อยุธยา
บะหมี่
อื
คือ
ม
แค่
อืมใช่ คุณบะหมี่ห่อใบตองมาครับ
texture เดียวกัน
เดี๋ยวคุณ
อืม ต้มยำเลย
เนี่ยแหละ
อือหือ
ผมจะชอบเก็บไอ้พวกเนี้ยไว้รวบตอนท้ายเลย แล้วก็ดกเศษซากปรักหักพังทั้งหมดเข้าไป
โอ้โหเนี่ยแม่งบ้าไปแล้ว
อืม
บ้าไปแล้ว
บะหมี่ผมให้น้ำ
ใช่ป่ะ
โอ้ผมกำลังคิดเหมือนพี่เลยว่าบะหมี่ผมให้น้ำแน่
เฮ้ย
บะหมี่ต้องน้ำ
ผมขอกินแบบ ใช้ช้อนนะเพราะว่าอยากจะกินทั้ง
ถั่วด้วย
ถั่ว
ถั่วด้วยอะไรเข้าไปด้วย
เพราะถั่วมันเคี้ยวมัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ปรับ
ถูกต้องครับคุณสุทธิชัยหย่อน
เรียกผมพรชัยดีกว่าฮะ หรือว่าฮอส ลุงฮอส
อ่ะนี่
ถ้าบะหมี่ผมขอน้ำ
ต้องน้ำ
ใครบอกพี่ไม่กินเนี่ยถ้ามันมีความเข้มข้นอ่ะอย่างเงี้ยพี่เป็นคน love
จริงๆก็คือที่ของมันนี่แหละ
ที่มันมีใช่
ที่สังเกตว่าถั่วงอกเขามันไม่ได้มีกลิ่นแข็งๆนะ
เฮ้ย ไม่เหม็นเขียว
มันไม่พุ่งปี๊ดขึ้นมาเพราะบางทีมันอาจจะพุ่งปี๊ดขึ้นมาได้
อืม เฮ้ยเหรอไอ้บะหมี่ต้องน้ำเนอะเนอะ
บะหมี่ต้องน้ำเล็กต้องแห้ง
บะหมี่น้ำ
เล็กต้องห้าง
แต่ว่าจริงๆน้ำก็ไม่ติด
ก็ ไม่หนี
มันใสเพลินไงนะ
มันมีอีกเส้นหนึ่งที่แบบ เห็นแล้วแต่เราไม่ได้สั่งมามันต่อคิวยาวใหญ่ ความใสของมัน
อืม
ไอสัตว์แม่งใช่แน่ว่ะ
อยู่ระดับเล็ก
ถ้าเส้นใหญ่เส้นใหญ่ต้องใหญ่เนี่ย
ความใสของมันอยู่ ระดับเส้นเล็กความใสนะ
ถูก
แต่เราไม่ได้ชิม texture ไงเราก็เลยยังไม่รู้ว่า texture มันคืออะไร
เออเมื่อกี้พอโดนกับแดดมันมีความใสอ่ะ
อืมโอ้โหดูดิ เมื่อเช้าก็ยุบนี่ก็ยุบ <laughs> นี่ยุบไปแล้วยุบ
ไปแล้ว
ยุบไปแล้วยุบไปแล้วยุบไปแล้ว
ตามแล้ว นี่ก็ยุบตามไปแล้ว
อ่ะอืมจานอ้นก็ยังไม่ได้ชิม
เออนี่
เดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ยที่สั่งมาเนี่ย
รับประทานอะไรก่อนดิเมื่อกี้ไปแต่ครับใช่ไหม
อะไร เนี่ย
ดูอะไรก่อนอะไรนี่
ปลาหมึกแม่งใหญ่ที่นี่มีทะเล
อันนี้ทะเล
ไอ้ที่นี่หมวกแก๊ปเลยเนี่ย
นี่หมวกทหารออสเตรเลียเนี่ย
นี่ใหญ่เท่าหมวกทหารออสเตรเลีย
เกาเหลาได้อีก feel หนึ่งมันไม่มีเส้นมาเจือรสอ่ะ
คนใช่ไหม
ไอ้เหี้ยปลาหมึกไม่ถนัดเลยว่ะ ได้เหรอ ได้ปะ
ได้
อ๋อเนี่ยกินแบบวิ่งกินง่ายมาแล้วเนี่ยหรอ
มีหวานเปรี้ยวอมเผ็ดอมเผ็ด
อืม
อืมเผ็ดนี่
คือน้ำมันเป็นสไตล์ต้มยำที่เราคุ้นเคยแต่ว่าไอ้เหี้ย เขาก็ใส่ขาเขานะ
อันนี้กินที่กรุงเทพแบบมันเหมือนเขาปรุงหนักปรุงหนักกว่านี้
อืม มันจะมีความเปรี้ยวหวานมากกว่านี้หน่อยนะ
อืม อันนั้นอาจจะรสมือวัยรุ่น
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นรสมือคนแก่
พี่หมอ พี่หมอลองสุกี้ให้ผมหน่อยดิ
มาที่นี่ไม่เคยสั่งสุกี้เลย
อืม
ตีแล้วลงน้ำซุป
ไข่มันมีมวลแบบอย่างเงี้ย
ใช่แล้วตักมาท็อป
อือหือ ดูแล้ว ว่าทำไมบินนั้นเป็นสุก
คุณเชื่อสัญชาตญาณผมเนี่ย
ไอ้เหี้ยสุกี้ในสัตว์
มันเค็ม มันแล้วดูเนื้อสัตว์หรืออะไรมันเป็นเนื้อเดียวกันนะ
ใช่ครับ
เออมันเนื้อเดียวกันหมด
อ๋อต้องสุกี้เลยใช่
ทางนี้ได้ลืมภาพคำว่าจืดหรือว่าน้ำไม่ข้นหรืออะไรนะ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ละ
นี่นั่นคือนิยามของน้ำสุกี้ที่อร่อยมากๆ
อ๋อสุกี้เลยถ้าอย่างนั้นคุณเล่นสุกี้เลย
โอเคไม่ชิมก๋วยสมมติใครมาชิมก๋วยเตี๋ยวไปแล้วอย่าลืม
กินสุกี้
อ่ะพ่วงอีกนิดนึงพ่วงอีกนิดนึง ยิงได้นึ่งได้นะ
อือ
แล้ววุ้นเส้นต้องเป็น texture นี้
วุ้นเส้นนี้ที่ไม่ใช่วุ้นเส้นนิ่ม
ใช่
คือเวลากิน
แล้วก็ไม่ใช่วุ้นเส้นแช่น้ำ
ไม่ใช่มันต้องเป็นวุ้นเส้นอีก
อืม
texture นึง texture นี้เลย
ละเส้นเล็กไม่ได้นะ
โอ้โหนี่เขาละสายตาจากเส้นเล็กไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย
ละไม่ได้ละไม่ได้
นิ่ม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
สุกี้แม่งเซอร์ไพรส์
ผมชอบสุกี้ว่ะ
เซอร์ไพรส์ยิ่งหาย
เออพายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แต่ใส่เครื่องหน่อยนะหมด
เออใส่เหมือนกันหมดเลยเนี่ยมีผัก
แล้วบิลแรกอะที่แรกผมเห็นผักกาดขาว ผมไม่ชัวร์ว่าผักกาดขาวมาใส่ต้มยำหรือเปล่า
ใส่กับอะไร ไม่ชัวร์ว่าใส่กับอะไรอะ
เออ ปกติก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกกวางตุ้งจบ
อืม
แล้วกวางตุ้งก็ไม่ได้ใส่ในนี้ใส่ในนี้ด้วยใส่ในสุกี้
อืม
อืมอืม สุกี้อร่อย
เมื่อวานสอนศัพท์จีนไปแล้วอันนี้เรียกว่า
คือกล้วย
คือกล้วยคือกล้วยฮะ
คุณครับ
ได้ครับ
คุณต้องชิมไอ้นี่ละ
แล้วดู
อืม
ทั้งตัวเลยนะเนี่ย
ทั้งตัว
ตักหัวอ่อนเนี่ยนี่ตักหัวอ่อนเดียวนะ
และไซส์ใหญ่ อร่อยมาก
เหรอ เฮ้ยพี่หมอลองดูดิ
ไม่สายตรวจลงซะแล้ว
เฮีย พี่
พี่ต้องมาขอมะเขือนิดนึง
ปกติแกงป่ามันจะเผ็ดนำเนี่ยอันนี้แม่งหอมนำ
อืม กลิ่นกระชายกลิ่นใช่พี่จะเป็นพวกแกงป่า
เป๊ะเลย
lover นะบางร้านที่เขาทำอ่ะมันของปลามันดันเยอะไปหน่อยแต่อันนี้พอดีสอง
อืม
บางร้านเผ็ดโดดไปโดดพอมันโดดไปไกลแล้วมันมา
โดดเลยกินไม่ได้เละเลย
มันดูเถื่อนไปเลยแบบ มันกลมกลม
เป๊ะของเขาเลยนี่ปลาอย่างนี้ของ
ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าปลาดุกนี่
เขา
ถึงว่าทีแรกเรานึกว่าไม่ใช่ตัวชูโรงเป็นตัวแบบระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวนานอะเอ้ยไม่ใช่ว่ะนี่แม่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวหลักเหมือนกัน
ตัวหลัก
ไม่ใช่ปลาดุกตกใจครับปลาดุกแห่
ดู
ฉีก
<laughs>
ทางฉีก
มาดูแค่
ไม่เอาหาเอาฉีกเป็นไง
ฉีก งงกันหมด
เป็นไงทั้ง
งง
YouTube ตอนนี้กำลังอึ้งอยู่จะปิดหรือจะไปต่อเจอปลาดุกแห้เข้าไป
พี่หมอใส่แกงเขียวหวานไหมเขามีแบบนี้
นะ
เขียวหวานไก่
พี่ เฮียดีสัตว์
ดีพวกอยู่
ก็บอกแล้ว
ไอ้เฮียแม่งดีมาก
พี่ยังไม่กินกับเส้นไหม
อืม
มันต้องตักไงวะลาบไปเลยเหรอ
ราดไปเถอะราดเลยก็ได้ราดลีต้องออกไปหน่อยไหมพี่
โอ้อีกหน่อยอีกหน่อยบ้านโป่งอะดิ
นิดเดียวอีกนิดนึง
มันจะไปบ้านโป่งเดี๋ยว
5 บาท 10 บาทก็โยนนะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะค้างอะดิ
ครับ
มุกนี้มันต้องตามเยอะๆไงพี่
มันต้องฟังตามกันไปไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง
ใช่ ใช่
ก็ไม่อบอุ้มกัน
มันวิกไม่ดีวิกไม่ดี
ชุ่มชุ่ม
โอ้โหเนี่ยแหละใช่เลย
ครูบาชุ่ม
นี่ไงของจริงมาเลย
ครูบาอ้นไม่ใช่ มึงเชื่อกูดิ ครูบากูไม่ใช่ แล้วเขาให้มาเยอะด้วยนะเนี่ยเล่นเลย
ยกจานยกจานเลย
เส้นสดปะวะ
เฮ้ยแต่ไม่น่าใช่แต่มันแห้งไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะมีเวลาทำขนาดนั้นไหนบ้าง
แต่ถ้า เนี่ย
จะมีเส้นสดแป้งมา
ผมต้องเบรกอันนี้เลยนะหมดแน่
อ๋อหมดชัวร์ใช่ไหมหมดชัวร์
เออ ไม่ใช่พัดลองแต่อย่างใดนะคู่นี้นะไม่ใช่พัดลอง
ใช่ป่ะ แพริ่งแพริ่ง ใช่ป่ะถูกต้องนะ
มันเหมือนเส้นสด
ไม่ควรพัก
แต่เส้นสดมันจะเปียกมันจะ
พี่ยังไม่กล้าพูดว่าอะไรรู้ป่ะที่พี่ไม่นั่นนะเพราะถ้าตอนพี่กินจำได้ป่ะที่เราไปบางแขมกันน่ะพี่ชอบพริกป่น
เข้าไป
ใช่แต่พี่ไม่แต่พริกป่นน่ะพี่จะไม่ใส่ในนี้พี่จะ
ใส่ในเส้น
ใส่ในเส้น เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวมัน ไปเดี๋ยวจะเผ็ดไปกันใหญ่
เอ้ยพวกผมกินเผ็ดเลยโตใต้ต้นพริกเฮ้ย
เหรอ สักฝั่งหนึ่งแล้วกันนะ เวลานั้นนะพี่จะ
พี่รอพัดลมก่อนรอพัดลม
ทีนี้ก็เป่ามันไม่ใช่แป้งแคร์พี่อย่าไปเล่นนะ
เนี่ย
ถ้าเป็นแป้งแคร์มันยังฮาอยู่
อ๋อสูตร
ใช่แล้วเวลาพี่กินพี่จะแบบ
กินแบบโบราณ
พี่จะต้องมีพริกหน่อยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันเลี่ยนเดี๋ยวมันเลี่ยนเดี๋ยวมันเลี่ยน
ใช่ใช่แล้ว
มันเลี่ยน
Red Hot Chili Pepper
โอ้โหใช่เลย by the way by the way by the way โอ้แม่ง
อันนี้ไม่ได้ by the way อันนี้ by part ฮะ ไม่ได้เข้าเมือง
อันนี้
เลี่ยงเลี่ยง
เก็บงานอะไร
เก็บผุเก็บผุไม่ใช่เก็บผุ
เราเคยสังเกตนะการกินของพวกเราอะเราไม่เคยแบบว่าอึ๊บแล้วก็ คือ จะกินกูจะกินนะกูจะกินจริงๆอะ <laughs> ไม่ต้องกินจริงๆอะ
แดกเขาจริง เฮ้ยพี่มันเหลือหมูสองแผ่นพี่ต้องเล่นหน่อยวะคือผมว่าคุณไม่ต้องเล่นแบบสองแผ่นนะคุณไหวป่ะสองแผ่น
โอ้โหสบายแล้วสามยังได้
คุณเล่นสองแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้นี่คุณเล่นสองแผ่นนะ
ใช่ครับ
บอกก่อนนะ
ไม่มีใครพูดแค่นี้เอาผมไม่อยู่ผมได้ถึงสาม
โอ้โหแม่ง
เต็มข้อ
กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอครับถึงว่าเมียจับได้
กินแล้วตะกะตะกะ
อื้อฮือ คือแบบ ไม่มีข้อกังขาพี่
ไม่มี
แล้วเดี๋ยวพอเราอยู่ยอดพีระมิดเนี่ยการจะสืบรากประวัติศาสตร์เนี่ยมันต้องลงมาถึงฐานรากเขาว่าประวัติศาสตร์อื่นๆต้นตอจริงๆ
ต้นตอ
ต้มยำ
หรืออาจจะไม่ใช่ต้นตอหรือว่าอื่นๆของเขาอะ
ให้อื่นๆ
มันมีอะไรวะทำไมมันถึงได้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอะเยอะมากอาจจะเป็นเมืองหมูด้วยแหละหนึ่งแต่หมายถึงว่า
อืม
แล้วก็ไอ้ทางต้มยำเนี่ยวันเนี้ยที่เราไม่อยากเอาไปปนหรืออะไรเพราะว่ามันมีบางอย่าง
ผมรู้สึกว่า โอ้
ใช่ปะแขวนกันอยู่อ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยและอีกอย่างหนึ่งคือเอาเรื่องจริงไหมคือเรากินอันนี้แล้วเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ไหว
เราไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
เพราะอะไรวะพี่ พอเราได้กินของที่มันอร่อยมากๆเราไม่อยากเอาอะไรเข้าไปแทรกเลย
ใช่
ผมถือว่าประทับใจนะ
เข้าใจไหม
ประทับใจนะในการ
ประทับใจตั้งแต่ทางเข้าจอดรถแล้วก็เลยซอยแล้ว
อืม มันแม่งง่วยหมดอะเดี๋ยวเราขอเก็บงานแป๊บนึงครับเดี๋ยวว่า
ลูกสุกี้นะ
ได้มาก
พี่แม่งเกิน
นะ
เวลาถั่วที่มัน
ใช่เวลาถั่วแม่งใช่แม่งคือแม่ง
อย่างนี้เรียกถั่วตำเนี่ยพี่ใช่ถั่วทุบถั่วตำนะ
ปุ๊บไม่ได้เข้าเครื่องบดไงเข้าเครื่องบดมัน ละเอียดไปอ่ะ
มันละเอียดและความหอมแม่งไม่มี
เมืองก๋วยเตี๋ยวเนื้อคือลำปางหรืออุดรที่ออกไปภาคอีสานก็อุดรนะภาคเหนือก็ลำปางที่แบบก๋วยเตี๋ยวเยอะๆตามซอกซอยมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมด
เพราะเขามีลูกชิ้นเนื้อป่ะ
ที่เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
วิวแล้วถั่วนี่เขาเรียกแบบตำหยาบอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ปั่นเลย
ไม่ครับไม่ใช่
อืม
เขาเข้าใจว่าถ้าปั่นละเอียดเวลากินแล้วมันเหมือนละลายไปกับน้ำมันมีก้อนแบบ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแบบใส่ถุงแล้วก็เอาสากกะเบือทุบอะ คือมันเป็นเบอร์นั้น
สุดท้ายตัดเลี่ยงกลับมาที่ทอดมันแป๊บหนึ่ง
ซดไอ้นี่อีกหน่อยครับ
เรื่องเจอ สุกี้ยากี้นี่
นี่
อัลบั้มนาวปกเขียว
นี่โอ้โหเก่ามาก
โคตรเก่า
อ่ะ
เก่ามาก
เคยฟังไหมอัลบั้มนาวซีดีอ่ะ ปกสีเขียว มีความสุข
แล้วก็ร้านไหนครับร้านไหนที่มีรูปร5ทำกับข้าวอยู่ร้านนั้นอร่อยแน่นอน
มาโดน อร่อยนะการันตี
ไม่รู้ทำไมอร่อยแน่นอนคิดเงินได้นะครับ
สรุปให้หน่อยนะครับ
เออเป็นอีกก๋วยเตี๋ยวต้มยำในตำนานที่ผมรู้สึกว่าควรมาลองสมมุติถ้าใครชอบเดินทางแล้วไปกินอยุธยามาแล้วไปกินนู่นนี่มาแล้วที่นี่ก็ควรมาลองอีกรอบหนึ่งแต่ผมกำลังคิดว่าเราน่าจะเป็นช่อง
คุณนี้ครับ
YouTube หรือว่าคนที่มาถ่ายคนท้ายๆครับคนท้ายๆแล้วก็เพิ่มเติมคือแก
แกง
งปลาดุกแกงป่าปลาดุกไม่ควรพลาดแล้ว
นะ ไม่ใช่พระรองนะ
ไม่ใช่พระรอง
เอาขึ้นมาขี่สุกี้
สุกี้ก็ไม่ควรพลาด
ลองผมจะมากินแกงเขียวหวาน
500อะไรครับ
501 บาท
แก้ม
501 บาท
ขายไม่แพงด้วยนะอ่ะงงเลยดิไอ้นี่
7 อย่าง
นี่ <laughs> ข้างล่างนี่
เฮ้ยเขาคิดไปยังวะ
คิดหมดแล้ว
คิดแล้ว
อ๋อเขามีบิลของเขามาอ่ะ
อ่ะวันนี้ภารกิจเรานะ
สำเร็จลุล่วง
เดี๋ยวรู้เรื่องครับติดค้างกันมานะเนี่ยลำพังไงที่คุยกันเนี่ยแล้วไปเก็บตกค้างตกค้างอะทั้งตกทั้ง
ค้าง โอ้แม่งได้เป็นปีอะ
ได้เป็นปีอะ
ได้เป็นปีอะ
แต่วันไหนเราอิ่มแล้วเราก็ต้องพอนะ <laughs> เราไม่ไหวแล้ว
เหมือนเช่นวันเนี้ย
ไปหากาแฟกินดีกว่านะ
สัตว์ไม่ต้องอเมริกาโน่เท่านั้นอะที่แม่งจะเข้าได้อะ
ไป
กับอเมริกาใต้อะพี่กินสองอย่าง
คือที่อะไรก็เข้าไม่ได้อะตอนเนี้ย
ข้าวก็ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ กินมาก
สุดสุดทั่ว
ร้านตำนานที่เราไม่รู้จะให้แจ๊บยังไงนะครับผม
ไม่รู้จะให้
ความรู้สึกว่า OG
มันเป็น OG
ก็ควรค่าแก่การมาลอง
มันควรค่าครับมันควรค่ากับการมาลองครับผมถ้าจะให้เนี่ยมันไม่รู้จะยังไงอ่ะเพราะว่ามันถูกพิสูจน์ถูกพูฟโดยการได้ไกด์ต่างๆได้ถูกไปเปิดในกทมแล้วร้านเต็มหมดเต็มทุกร้านใช่ป่ะโอ้ลิ้นเราไม่ถึงที่จะแต่ถ้าให้ที่จะ
ไม่คอน
3.94 มีแน่นอน
สี่
3.9 ถึง 4 มีแน่นอนปักก็ไว้แถวๆนี้เลยเพราะว่ามันจะขึ้นลงได้ให้เพื่อนๆลองมาดูใช่ป่ะเขารู้หรือเปล่าว่าเราขึ้นไม่ได้
ออกมาหน่อยตาโดมตาโดมออกมาหน่อยสิ
<laughs> ตอนนี้ลมจะจับอยู่แล้วไปครับไปไป
โทษทีกี้ลืม iPad ไว้หน้ากระจกไอ้สัตว์เลยร้อน
อ๋อ จีนะ
โอ้โหดีไม่ระเบิด
แม่ผมกำลังคุยอยู่ว่าพี่รู้แบบว่าผมยืนรออยู่เมื่อกี้ร้อนจีเหมือนกัน